และในวันนี้นะครับในช่วง Motor Update เราอยู่กันที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับโอกาสแบบนี้หาได้ยากมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับผมมีแขก วี วี ไอ พี ของรายการเรานะครับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดเลยของเอ่อการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุขนะครับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องเคยขึ้น ใช้บริการของเราอยู่แล้วแน่ๆเราก็จะเห็นพัฒนาการและเทคโนโลยีที่ทางเนี้ยได้พัฒนามาตลอดซึ่งก็จะเห็นการอัปเดตทุกๆอย่างขึ้นมาเรื่อยๆเลยในเรื่องของ Research and Development เนี่ยที่นี่น่าจะมีหน่วยงานที่ดูแลตรงนี้โดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับในตลอดเกือบๆห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการให้บริการประชาชนมาประมาณแปดคงแปดสายทางระยะทางประมาณสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรเราก็มองว่าปริมาณของลูกค้าเนี่ยเริ่มแน่นแน่นบนทางด่วนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีความต้องการของลูกค้าที่อยู่บริเวณชานเมืองเราก็จำเป็นต้องมีการ ขยายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดในกรุงเทพที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้เลยก็คือโครงการที่เราเพิ่งประมูลนะครับได้ตัวผู้รับเหมาไป ก็คือโครงการทางด่วน จตุโชติลำลูกกานะครับก็คือจะวิ่งขยายต่อจากบริเวณ
อืม
ทางด่วนฉลองรัชผ่านตรงสุขาห้าแล้วไปลงจตุโชติเนี่ย เราจะต่อไปประมาณสักยี่สิบกิโลนะครับ
ว้าว
ข้ามมอเตอร์เวย์นะครับไปลงบริเวณหทัยราษฎร์แล้วก็ไปจบที่บริเวณ นิมิตรใหม่แล้วก็ลำลูกกาของเก้าก็คิดว่าจะเป็นการผ่อนเบานะครับ รถที่ติดบริเวณทางลงจตุโชติได้
นอกจากจุดที่พี่บอกแล้วมีจุดตรงไหนที่ที่ที่กำลังอยู่ในในแผนไหมครับ
ครับ ครับ เอาเอาในกรุงเทพก่อนนะครับในต่างจังหวัดจะเป็นพวกของที่ภูเก็ตแล้วก็ที่สมุยนะครับแต่นี้คงสักระยะหนึ่งกรุงเทพที่น้องพีทพูดไปสักครู่เนี่ยครับก็คือ แม้กระทั่งในเมืองเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกมีความสำนึกผิดเล็กๆที่ว่าเราบริการให้บริการเรื่องของทางด่วนแต่ละครั้งที่ทางด่วนมันไม่ด่วนจริงนะครับเราก็ไปวิเคราะห์ดูว่าบนทางด่วนที่ให้บริการสองร้อยกิโลเนี่ย มีเส้นไหนบ้างที่มีปริมาณลูกค้าเยอะ ก็จะเห็นว่ามีเส้นหนึ่งที่หนักจริงๆก็คือเส้นทางด่วนศรีรัช
อืม
ที่วิ่งจากบริเวณเส้นทางจากประชาชื่น
ฮะเข้ามาในเมือง
นะครับเข้ามาในเมืองนะครับแล้วก็ผ่านพระรามเก้าแล้วออกตรงบริเวณศรีนครินทร์เส้นนี้มีปริมาณจราจร
ครับ
กว่าครึ่งของลูกค้าทั้งหมดแล้วหลายครั้งหลายคราวเกิดจากการที่รถขึ้นมาแทรกแถวแล้วก็เบียดกันแล้วก็ว่างตรงกลางแล้วก็พอผ่านไปถึงแยกแยกหนึ่งก็จะมีติดอีกอะไรเงี้ยเราก็มานั่งวิเคราะห์ครับก็พบว่า
ฮะ
ลูกค้าที่ เดินทางระยะไกลกับระยะใกล้เนี่ยมันรวมกันอยู่
อ๋อ
แต่ปริมาณลูกค้าที่เดินทางระยะไกลเนี่ยมีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็เลยมีการคิดว่าจะลงทุนทางด่วนสองชั้นก็คือทางด่วน double deck ก็คือทางด่วนบนทางด่วนก็คิดว่าจะทำให้ระดับการให้บริการดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ผมก็ได้ได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับพระท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านมองว่าไหนๆก็ทำแล้วเนี่ยก็มองว่าระยะทางยี่สิบกิโลเนี่ย ค่าผ่านทางมันแพงนะครับเพราะเราผ่านหลายด่านท่านก็อยากให้ทั้งเส้นเนี่ยอยากเสียประมาณห้าสิบบาท
อืม
ก็ตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการในส่วนนี้อยู่นะครับก็หวังว่าภายในปีนี้ ประชาชนก็จะได้ข่าวดีจากการทางพิเศษและรัฐบาล
อุ้ยอันนี้ ด้วยด้วยค่าบริการแบบนี้นี่ลักษณะเชิงเป็น ซี เอส อาร์ เลยนะครับ
ใช่ครับก็เราเห็นแล้วว่าตรงนี้เนี่ยจะมีประชาชนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ ปีหนึ่งนะครับประมาณสามร้อยล้านคนในขณะที่การพนักงานการทางมีคนประมาณ ห้าพัน คน
อืม
เราคิดว่าการที่พนักงาน ห้าพัน คนสามารถทำให้คนประมาณสามร้อยล้านคนมีความสุขได้เรายินดี
โอ้โห
เรายินดีนะครับ
ผมขอบคุณแทนประชาชนเลยครับโอ้อันนี้ Amazing มากครับชอบไอเดียมากๆเลยครับ
ครับ ครับ บนทางด่วนทุกที่ที่มีปริมาณจราจรเยอะมันก็จะมีการผิดกฎจราจรเบียดเสียดยัดเยียดกันนะครับเราก็จะมีการติดตั้งระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว lane control sign เราก็มีการลงทุนทุกๆปีในการปรับปรุงระบบมีป้ายบอกว่าเลนนี้ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีเรื่องของการติดเรื่องของ U speed ก็คือ make sure ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับขับรถภายใต้กฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับกล้องของการทางเนี่ยนะครับเรามีการพัฒนาคุณภาพของกล้องขึ้นทุกปีความละเอียดของของของตัวตัวกล้องก็จะละเอียดมากขึ้น
ฮะ
เพราะในระยะใกล้เนี่ยครับเราจะเป็นกล้องสามารถอ่านป้ายทะเบียนได้กล้องที่เรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ทำเป็น pilot project อันแรกของประเทศเลยนะครับก็คือกล้องที่สามารถ detect เรื่องของเหตุการณ์ที่เป็นผิดปกติได้ว่า เฮ้ย
real real time เลยไหม ครับ
real time ครับ real time ครับเจออุปกรณ์ที่ไม่ใช่รถยนต์แล้วเป็นกล่องทิ้งไว้บนทางด่วนก็จะมาเตือนที่เจ้าที่เพราะเจ้าที่เราเนี่ย มีไม่พอเพียงกับปริมาณ
ฮะ
เหตุการณ์ที่ผิดปกติ
อืม
ก็จะมีใช้เรื่องของระบบดิจิตอลมาช่วยนะครับ
จริงๆแล้วผมขอโอกาสนี้นะครับฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนและใช้บริการของการทางพิเศษหรือว่าลูกค้าของเราทุกๆคนนะครับคือ call center ของเรานะครับหนึ่งห้าสี่สามมีคำถามใดๆไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับ Easy Pass หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหนึ่งห้าสี่สามกดเข้ามาถามได้เลยนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่ทุกคนควรจะต้องมีนะครับลูกค้าของการทางพิเศษทุกๆคนควรจะมีคือ Exact Portal นะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับควรจะโหลดดาวน์โหลดมาเพราะว่าเช่นเวลารถเรารถเรามีปัญหาบนทางด่วนหรือเราพบเห็นปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกระทันหันเนี่ย เราสามารถกดเข้าไปในแอปแล้วกด เอส โอ เอส นะครับก็จะมีการ Interactive ตอบเราเราสามารถแจ้งเหตุได้และในวันนี้นะครับต้องขออนุญาตขอบพระคุณพี่สุรเชษฐ์มากๆนะครับก็ที่ให้โอกาสรายการ
เจ้าที่จะมา
Motor Channel มาที่นี่นะครับแล้วก็ได้ถ่ายทอดข้อมูลหลายๆอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนยังไม่เคยทราบแล้วก็ทราบแผนหลักๆเมนๆที่
เกิดขึ้นในปีนี้
กำลังจะเกิดขึ้น ทางรายการแล้วประชาชนทุกคนขออนุญาตให้กำลังใจพี่สุรเชษฐ์แล้วก็ การทางพิเศษด้วยนะครับที่ไม่ได้ให้บริการอย่างเดียวยังทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็พยายามช่วยเราในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเป็นไปได้ในบางส่วนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับมีอะไรก็แจ้งมาทางการทางครับยินดีให้ครับให้ข้อมูลครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ